สวัสดีครับ
ครับ
Boat test Thailand ครับ
ครับ วันนี้มา test เรือนะครับ ตัวนี้เป็น Bayliner นะครับ เป็น Express นะครับ
อ๋อเรือใหญ่นะ
ใหญ่ครับเอ่อเรือร่วมยี่สิบห้าฟุตนะครับ
กว้างขวางสบาย
กว้างสองเมตรหกสิบกว่านะครับ
วันนี้เรามากินข้าวกันที่ยานะครับ ร้านอะไรเนี่ยเอฟ
เอ่อ
ร้านเอียงน้ำการ์ตูนแผ่นไปทางโน้นนิดนึงโอเคกลับมาได้เลยกลับมาได้เลยโอเค
เตียงน้ำนะครับ เตียงน้ำก็โอเคนะครับ จอดเรือได้นะครับ มาจากกรุงเทพอาหารก็โอเคนะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมา test กันนะฮะโอเคเดี๋ยว
ครับ เมื่อกี้วิ่งคร่าวๆก็อยู่ประมาณห้าสิบกิโลนะครับคุยก็สี่สิบกว่าๆนะครับ
ปิดก่อน
อ่าไปครับ เดี๋ยว กล้องขึ้นเรือครับ นี่เป็น Bayliner นะครับ เรือสวยเลยนะครับ สองสี่ มันเป็นที่ตกประมาณยี่สิบห้าฟุตนะครับลำนี้ ข้างหลังมีปูแผ่นท้ายเป็นไม้เป็นอะไรหมดแล้วนะครับ สวยเลยครับ เดินทางครอบครัวได้สบายเลยนะครับ ห้องข้างในใหญ่มาก โอเคครับ
โอเคนะครับเรือกว้างขวางสะดวกสบายเลยครับ
แค่นี้นะ แค่นี้นะ
คุณเดฟกำลังปฏิบัติหน้าที่เด็กเรือนะครับวันนี้
วันนี้เด็กเรือไม่อยู่
โอเค รีบแก้หน่อย เออ เอาละครับวันนี้เรามาอยู่อยุธยานะครับ บรรยากาศริมน้ำสบายมากเลยนี่ด้วย สวยด้วยครับยามเย็นๆน่าล่องเรือเล่นมากนะครับอยุธยา โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะออกเรือกันแล้วนะครับ แม่น้ำแถวนี้กว้างขวางมากนะครับเหมาะสำหรับมาเอาเรือยอชต์เรือใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ได้ครับ มาล่องได้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็เริ่มละ ตัวนี้เป็น Bayliner นะครับปีใหม่ๆละน่าสนมากเป็นเรือที่แบบเอ่อออกแบบมาเพื่อครอบครัวอยู่แล้วครับ สะดวกสบายกว้างขวางค่อนข้างจะใหญ่
มันเป็นเรือที่เหมาะกับครอบครัวนะครับพักผ่อนวันหยุดนะครับ เรือพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เอาคุณเอฟเชิญ โอเค เหมาะมากนะครับเรือมีห้องน้ำห้องนอนเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในก่อน
นะครับ อ่าได้ครับ
เชิญเชิญเดี๋ยวผมพาไป
กล่อง
ถ่ายดูข้างในหน่อยนะฮะมันเป็นเรือที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับนี่กัปตัน
อ่า
นั่งหัวแมวอยู่ครับ
แล้วก็นั่งอยู่นี่จะมีความรู้สึกเลยนะครับ ว่ามันปลอดภัยนะครับ หัวสูงมากนะครับ
โอเค
เรือตัวนี้นะฮะ
ใช่ใช่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะ
ดูแล้วดูแผนที่ด้านหลังนะครับ เหมาะมากนะครับ
โอเค
เล่นนงเล่นน้ำกระโดดน้ำได้สบายเลยนะครับ
ใช่ใช่มีแผ่นท้ายด้วย
มีมีรังน้ำแข็งมีอะไรแล้วนะ
โอเคมีแผ่นท้ายมีนี่นี่มีที่ใส่น้ำแข็งด้วยนี่ครับแต่ไม่ค่อยมีเหลือแล้วครับคุณเอฟกินหมดแล้วครับ ข้างหลังปูสะดวกสบายฮะคนนั่ง นี่ข้างในก็กว้างขวางเลยนะครับ มีเบาะนั่ง มีเก้าอี้โซฟารับแขกนะครับ โอเค มีที่นอนฮะ สะดวกสบายเลยครับลำนี้กว้างขวางมากนะ เพราะข้างในเนี่ยคนร้อยแปดสิบยืนสบายเลยครับ มีห้องมีที่เก็บของมีไมโครเวฟมี ซิงค์ล้างจานนะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็โอเคใช้ได้เลยนะฮะกว้างขวางดีฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไป test กันนะฮะ เอาละคุณเดฟเชิญ
นี้ก็วิ่ง top speed ได้ประมาณห้าสิบนะครับ
มาก่อน เอาคุณเดฟบอกวิ่งได้ห้าสิบห้าสิบคือ top speed
top ครับ
อาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยเพราะรอบเครื่องมันได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ อ่า
โอเคอ้าวลุย
ไปนะครับ
โอเคอยุธยายามเย็นนะครับ อากาศดีมาก ขึ้นน้ำก็เร็วนะฮะไม่ช้า ไปเลย น้ำ น้ำสบายมากครับ แล้วไปเรื่อยฮะ
แปเลยนะครับ โอเคมากเลยนะครับ
ค่อนข้างจะเร็วมากนะฮะ
เดี๋ยวผมมานั่งแพนท้ายข้างหลังนะครับแพนลงน้ำด้านหลังนะครับ
เร็วมากครับ ไม่ได้เลยครับคุณเอฟพอก่อน โอเคนะครับ ตูน เอาล่ะเป็นไงบ้างคุณเอฟเรือลำนี้เป็นไงบ้าง
โอเคมากเลยนะครับวิ่งขึ้นน้ำโอเคเลยนะฮะ
เบาหน่อยเบาหน่อยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเค
มันรู้สึกปลอดภัยนะครับมันเป็นเรือที่
พวกนี้เป็นเรือครุยนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวเมืองไทยมากมันไม่ร้อนนะฮะ
หนักนะฮะ ใช่ครับ ใช่ข้างหลังตรงนี้ก็ต่อหลังคาไปนิดนึงก็โอเคเลยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ
ล่มทั้งลำนะครับ
<laughs>
กิจกรรมทั้งหลังจะทำอาหารทำอะไรได้นะครับ
ใช่ทำอะไรได้เยอะนะฮะ
ข้อดีของเขาอีกอย่างคือตัวนี้ เรืออเมริกาที่น้ำฝนตกแล้วไหลออกนอกเรือนะครับไม่ถังลงท้องนะฮะตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมันทำแบบโมเดลของเรือขนาดใหญ่ฮะเรือยอชต์ขนาดใหญ่เลยครับเขาออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วไม่ร่วงใส่ท้องเรือทำให้เรือจมในกรณีจอดใน
ใช่ครับ
ในแม่น้ำในทะเลนะฮะเหมาะมากครับเหมาะมากครับ
ใช่ครับ บางทีเรือเรือเนี่ยครับบางคนเขาอาจจะมองว่าผมเนี่ยชอบเอาเรือมาเปลี่ยนเครื่องเฮ้ยคุณยำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า
ไม่ใช่นะครับบางทีเราเรือเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเซตไว้น้ำหนักไว้ให้มัน
อ่า
standard นะครับ
อ่า
คือเขาไปด้วยผู้โดยสารสี่คนห้าคนหกคนเรือใหญ่ขนาดไหนก็ตามผู้โดยสารประมาณหกคน
อ่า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 ใช่ใช่
สี่สิบห้าสิบฟุตผู้โดยสารหกคนนะครับ
ใช่
แต่คนไทยเราบางที เราไปกันทีครอบครัวใหญ่นะครับลังมีลังน้ำแข็งมีสัมภาระเยอะแยะไปหมด แล้วพอมาเป็นเครื่องที่มันเดิมๆมันไปไม่ได้นะครับสำหรับเรือ
เออ คุณเอฟคุณเอฟเขาพูดถึงว่าบ้านเราเนี่ยชอบ overload เรือกันครับ
ใช่ครับ overload หมดนะครับ
ในทีเนี้ยบริษัทที่ผลิตเครื่อง
เครื่องก็พังหมดครับ
เขาจะไม่ผลิตเรือนะครับบริษัทที่ผลิตเรือ
ใช่ครับ
ก็จะไม่ผลิตเครื่องทีเนี้ย เอ่อคอนเซปต์ของเรือจริง ๆ แล้วอ่ะคือเรืออะไรเครื่องอะไรก็ได้ขอให้วิ่งได้แล้ววิ่งวิ่งให้ดี
ใช่ครับ
แต่บ้านเราชอบบู๊ล้างผลาญหมายถึงว่าแทนที่จะไปหกคนล่อไปสิบสองคนเรือก็วิ่งไม่ได้แล้วก็มาโทษเรือ
ใช่ ไปสิบ สิบสองคนปั๊บวิ่งไม่ขึ้นน้ำ
แล้วก็มาโทษเรือว่าเรือไม่ดี อันนี้ไม่เหมาะนะ ที่จริงแล้วเราสามารถเอาเรือลำไหนใส่เครื่องตัวไหนก็ได้ ซึ่งมันขอให้มีคนเซตให้ดีๆ
ใช่ครับ
คนเป็นเรือ
ใช่ครับ
คนมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องเรือทุกอย่างทำได้หมดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะอย่าไปกังวลนะที่เราผ่านมาเราเราก็ทำเรือจบทุกลำนะครับฮะฮะฮะคุณเอฟครับมีอะไรฝากเพื่อนๆเอ่อสมาชิกครอบครัวที่เอ่อเล่นเรือด้วยกันบ้างไหมครับ
จบหมดอะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็อากาศหนาวนะครับ น่าใช้ชีวิตกลางแจ้ง outdoor นะครับ
อ่าเออใช้ชีวิตในเรือนะฮะใช่ใช่แต่เรือก็ปลอดภัยนะฮะอันนี้โควิดระบาดเราก็ใช้ชีวิตในเรือกับครอบครัว
สนุกเลยนะครับช่วงนี้น่าเล่นเรือนะฮะ
ผมว่าชิวๆนะฮะสบายสบาย
อ่า ใช่ครับ
ไปไหนก็ได้ น้ำมันก็ไม่ได้เยอะแยะนะฮะเทียบกับรถก็มันก็ชิวๆนะฮะโอเคฮะ
ก็ไม่กินมากครับ มันก็อยู่ที่ความความอัตราเร่งครับ
ฮะ ใช่เราไปปิกนิกวันหนึ่งอย่างเรือลำนี้นะครับ
กินตามมือฮะ
มีห้องครัวห้องทำกับข้าวห้องนอน มีใส่ตู้เย็นได้ติดแอร์ได้ มันทุกอย่างมันเท่ากับว่ารถบ้านคันหนึ่งอ่ะ
มันก็ happy แล้วฮะ
หรือเรือยอชต์ใหญ่ๆคันหนึ่งที่เขาย่อส่วนลงมาลำเล็ก
ใช่ครับ
ๆ นะฮะโอเคนะครับคุณเอฟมีอะไรไหม
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวก็จบคลิปก่อนก็ได้ครับถ้าอยากดูคลิปวิ่งตัวเต็มก็ดูในยุทธยายอชต์คลับนะครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณ โอเคโอเคนะครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดี
แต่มีตัวเต็มครับสวัสดีครับ